หนุ่มกรรชัยด้านกลางรายการถึงจั๊กจั่นในวันที่ไม่ได้ไปร่วมงานแต่ง ออกเรือนไปทางการแล้วจ้าสำหรับจั๊กจั่น อาคัมศิริ ควงแขนหวานใจหนุ่มนักธุรกิจโปรไฟล์เลิศเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีวิวาห์ไปแล้วเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางคนดังในแวดวงการบันเทิง และเพื่อนๆของฝ่ายชายร่วมเป็นสักขีพยานจำนวนมาก ในขณะที่ทางด้านพี่ชายที่สนิทอย่างหนุ่มกรรชัยได้พูดกลางรายการข่าวใส่ไข่ว่าจั่นพี่ฝากบอกทางนี้นะ ถึงพี่จะไม่ได้ไปงานแต่งจั่นในวันนี้ แต่พี่ก็จะเป็นพยานให้จั่นในชั้นศาลนะครับ พร้อมทั้งบอกว่าเขาจะต้องขึ้นศาล ทางตำรวจเอาเอกสารมาให้พี่เซ็นถึงช่องสามเลยนะ ต้องเซ็นเป็นพยานอ่ะ ก็คือต้องขึ้นไปให้การบนชั้นศาลด้วยนะเนี่ย